สวัสดีครับ เพื่อนๆ Café Lion HD ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอหน้ากัน นี่นะครับ นี่คือข้าวสารนะครับที่เราได้ รับเงินบริจาคจากเพื่อน นะครับ ที่รู้จักกันก็เราก็เล่าให้ฟังถึงโครงการ ข้าวสารนะครับนี่นะครับ ให้ดูนี่นะครับโครงการช่วยเหลือยามยาก นี่ครับ ทำแบบนี้ เสร็จ เราก็จะมาวางหน้าร้านกาแฟนี้นะฮะ Café Lion นะที่บริเวณ ของอำเภอเมืองนะฮะสายสุรินทร์ปราสาทกมที่17ที่ เราได้ขายอยู่ตรงนี้นะครับของ Café Lion ก็เข้ามาชมดูข้าวสารกันนะครับนี่นะครับเป็นข้าวสารผมไปซื้อข้าวสารมะลิที่2นะครับที่2พิเศษ คัดพิเศษนะฮะให้ เอามาเทให้กับผู้ที่ ยามยากนะครับยามยากก็คือเงินขาดมือ พวกที่ ท่านที่เงินขาดมือก็ มาตักเอาไปทานได้นะครับเพราะว่าเงินจริงก็เป็นเงินที่บริสุทธิ์จากแต่ละคนที่ ช่วยกันมาบริจาคกันนะครับจาก บางทีบางท่านก็400 500บางท่านก็100 200ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการแบ่งปันกันในเรื่องของข้าวสาร นะฮะ อีกอย่างคนที่ มีแล้วนะฮะถ้ายังมีแล้วก็ถ้ามาตักเราก็ไม่ได้ว่านะฮะแต่ท่านต้องคิดถึง คนที่ไม่มีนะฮะก็บางคนเขาไม่มีจริงๆในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับจากนั้นถ้าเราได้ส่งเขาผ่านช่วงนี้ นะครับ มันก็เป็นโอกาสที่ดี สำหรับเขาที่จะเดินก้าวต่อไปในโอกาสข้างหน้านะฮะแล้วก็เป็นจุดหนึ่งของการ ส่งเสริมการแบ่งปันกันในสังคม นะฮะผมมองถึงจุดตรงนี้ รู้จักการแบ่งปันกันในสังคมใน ชุมชนต่างๆนะครับสำหรับคนไม่มีบางทีเห็นกันก็ หาเงินยืมใครไม่ได้นะฮะยืมคนอื่นไม่ได้ยืมใครไม่ได้ก็ มา หาเราเลยนะฮะ อย่างน้อยก็ต้องมีข้าวสารกรอกหม้อก่อนนะฮะ ก็เป็นจุดตรงนี้แหละที่เป็น องค์หนึ่งที่เราจะ พาทุกคน นะครับให้ แบ่งปันกัน เราไปไม่ถึงบางทีเราไม่มีเวลาไปวัดไปอะไรเราก็ทำทานอยู่หน้าบ้านได้นะครับ ที่หน้าบ้าน เสร็จเราก็เทลงไปไม่จำเป็นต้องเขียนโครงการอะไรนะฮะเทลงไปก็อาจจะบอกว่าบริจาคข้าวสาร ก็เอาพอทาน พอดำเนินชีวิตไปได้ ถ้ามีแล้วก็ท่านก็เดินต่อ นะฮะ YouTube บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ถึงว่าเยอะ บางท่านก็คิดว่าทำ YouTube จะได้รายได้เยอะ เพราะว่าทางช่องเราก็ไม่ใช่ช่องใหญ่ นะฮะก็ได้เท่าที่มีเท่าที่แบ่งได้นะฮะก็ได้จากตรงนี้เราก็ร่วมกับคนที่ มีจิตที่จะแบ่งปันกันอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ มาเทข้าวสาร ให้ท่าน ได้ชมกันนะฮะว่าเป็นยังไง นี่นะครับ เม็ดข้าวทุกเม็ดนะฮะ นี่นะครับเม็ดข้าวทุกเม็ดเปรียบเสมือนเจ้ากรรมนายเวรนะฮะเราได้ทำบุญกับเจ้ากรรมนายเวรเป็นจำนวนมากนะครับข้าวทุกเม็ด ตั้งแต่อดีตชาติมาขนาดไหนที่เคยจองเวรจองกรรมกันก็อโหสิกรรมกันนะครับ ก็เนี่ยข้าวทุกเม็ดเท่ากับเจ้ากรรมนายเวรฉะนั้นเป็นการบริจาคที่ไม่เสียหายนะครับน้อมด้วยใจนะครับร่วม อนุโมทนาร่วมกันนะครับอนุโมทนาร่วมกันเกี่ยวกับงานบุญอย่างนี้นะครับถือว่าข้าวสารทุกเม็ดคือเจ้ากรรมนายเวรทุก ท่านนะครับ ก็น้อมรับกันไปนะครับ เราได้เท ชุดอย่างนี้ออกมา นี่สวยงามครับนี่มาดูใกล้ๆนะ เห็นไหมเราบริจาคเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยกี่ร้อยชาติกี่ แต่ละชาติแต่ละชาติไป นี่คือการบริจาคที่คุ้มค่าที่สุดเท่ากับข้าวสาร1 เม็ดเนี่ยนะครับเท่ากับเจ้ากรรมนายเวร1 ดวงจิตนะฮะ ใครเขาจะอนุโมทนาบุญในตรงนี้ก็เรื่องของเขาใครจะจองเวรยังไงก็ส่วนแล้วแต่บุญกุศลว่าจะ เขาจะรับหรือไม่รับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะรับ นะครับก็ จนกว่าจะ อโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดความดี เดี๋ยว เราค่อยไปดูกันสถานที่ที่เราจัดวางกันนะฮะ มาชมตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นลักษณะที่เราทำไว้ก็คือมีถุง มีที่ตักข้าวสารนะฮะ ก็จะเสียบไว้ เป็นฝาใครที่ ไม่มีนะครับมาตักไปทานได้เลย ในสถานที่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะนี่คือเส้นสายสุรินทร์ปราสาทกมที่17นะฮะ ก็อยู่ตรงนี้ ก็จะเป็น ทางมาจากฝั่งสุรินทร์กมที่17นะครับ เข้ามาก็จะเจอร้านรกๆอยู่อย่างนี้ประมาณนี้นะครับเป็นต้นไม้เต็มไปหมดอยู่ประมาณนี้ที่ร้านเรา ก็ เพื่อนฝูงนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านอยากร่วมที่จะ บริจาคเกี่ยวกับข้าวสารก็ ติดต่อกับทางเราได้นะฮะเพื่อ ในเจตนาที่ดีนะฮะ ก็ติดต่อมานะครับในส่วนว่าจะมากน้อย จริงๆผมไม่ได้ต้องการมากก่อนหน้านี้เคยวางที่ วางบริจาค ก็บาท2 บาทนะครับอย่างนั้นผมไม่ได้ต้องการมากเพราะอยู่ด้วยเจตนาที่ อยากให้ทุกคนรู้จักการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะฮะ ในส่วนกุศลก็จะเป็นอย่างที่ผมพูดนะก็คือ ข้าวสารแต่ละเม็ดคือเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งเจ้ากรรมนายเวรของท่านนะครับเพราะจริงๆแต่ละคนก็ไม่รู้ว่าเกิดมากี่ แสนชาติแล้วนะ ตรงนี้ นั้นก็พูดว่าเป็นกัปเป็นกัลกันเกิดมาเป็นกัปเป็นกัลกัน ดังนั้นหนึ่งกัปจะมีลักษณะความยาวขนาดไหนเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันในช่วงหลังนะฮะ ก็โอเคตรงนี้ขอบคุณครับ สำหรับความหวังดีและปรารถนาดี กับทุกคนนะครับ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะ มาทำอะไรให้มันเสื่อมเสีย ก็อยากจะส่งเสริมทุกคนให้ร่วมรู้จักแบ่งปันหน้าบ้านของตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ง่ายๆ ก็ขอบคุณครับ